เช้าชวนคุย เช้าชวนคุย สวัสดีครับเช้าชวนคุยมาแล้วนะครับแม่เช้าชวนคุยวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับจะพาไปดูผลงานของกรมวิชาการเกษตร
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์
มีอะไรดีคะ
เขาประสบความสำเร็จการแนะนำให้เกษตรกรที่ทำเกษตรปลอดภัยหรือเกษตรอินทรีย์เนี่ยครับใช้แหนแดงครับ
อืมอืม เป็นยังไงคะคุณกำภูเออ
อ่าอยากทราบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ท่านผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สามครับคุณจำลองกกรำนะครับได้เล่าให้ฟังบอกว่ากรมวิชาการเกษตรได้รับมอบนโยบายจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ขับเคลื่อนโครงการอาหารปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ครับส่งเสริมเกษตรกรโดยสนับสนุนการใช้ปุ๋ยชีวพันธุ์และปุ๋ยชีวภาพเพื่อให้ปลอดภัยจากสารพิษต่างๆแล้วก็ช่วยเกษตรกรลดต้นทุน ส่วนด้านพื้นที่ของสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรที่สามรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มีสิบเอ็ดจังหวัดนะครับมีศูนย์เครือข่ายแปดศูนย์ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาก็เอาแหนแดงนี่แหละครับมาส่งเสริมแก่เกษตรกรทั้งหมดนะครับสนับสนุนแม่พันธุ์แหนแดงและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงแหนแดงในบ่อแม่พันธุ์สำหรับให้เกษตรกรนำไปเพาะเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์เองแล้วก็จะเจริญเติบโตขยายตัวไปเรื่อยๆทำให้ไม่มีวันขาดแคลน
อืม โอ้โห
สามารถเก็บเอาแหนแดงแห้งนะครับถ้าแหนแดงแห้งนี่เก็บได้นานถึงสามปีนะคุณรัชนี
โอ้
เรียกว่าธาตุอาหารก็ยังอยู่ครบ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ทดแทนเป็นอาหารสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกปลาพวกไก่นี่ยังเป็นอาหารได้อีกนะครับเอาฟังท่านดูนะฮะ
อืม
กรมวิชาการเกษตรโดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์ และท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรท่านพิเชษฐ์วิริยะพหะนะครับท่านก็ได้ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการอาหารปลอดภัยและก็โครงการเกษตรอินทรีย์นะครับซึ่งท่านก็ได้ให้นโยบายในการที่จะนำพวกชีวพันธุ์หรือปุ๋ยชีวภาพต่างๆมา ส่งเสริมพัฒนาให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้เพื่อเป็นการป้องกัน สารพิษต่างๆนะครับให้ได้อาหารที่ปลอดภัยและก็เป็นการลดต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกาฬสินธุ์คุณบุญช่วยสงขนามอธิบายด้วยนะคะว่าที่มาของการใช้แหนแดงเนี่ยก็คือจะทำยังไงให้เกษตรกรในพื้นที่ได้พึ่งพาตนเองปลอดสารพิษนะคะจึงได้นำแหนแดงเนี่ยมาเผยแพร่เพราะว่าแหนแดงเนี่ยมีธาตุอาหารค่ะมีไนโตรเจนสูงนะคะช่วยลดต้นทุนไม่ต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้เดิมเนี่ยจะใช้แหนแดงในนาข้าว
อืม
ต่อมาก็พัฒนาต่อยอดมาใช้กับพวกพืชผักกดว่าได้ผลอย่างดีเลยนะคะคุณสมบัติของแหนแดงอีกด้านหนึ่งก็คือมันมีอินทรีย์วัตถุในการปรับปรุงโครงสร้างของดินด้วยนะคะเกษตรกรในพื้นที่ก็เลยให้การตอบรับการใช้แหนแดงเป็นอย่างดีค่ะ
ซึ่งตัวแหนแดงเนี่ย มันเป็นโรงปุ๋ยเลยนะเป็นโรงปุ๋ยผลิตไนโตรเจน ซึ่งโดยทั่วไปในการปลูกพืชเนี่ย ธาตุอาหารไนโตรเจนนี่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง นะเกษตรกรส่วนใหญ่ ก็จะพึ่งปุ๋ยเคมีนะครับที่เรา ง่ายๆก็คือการ ซื้อปุ๋ยยูเรียมาใส่นะ เพราะนั้นแหนแดงเนี่ยเป็นโรงปุ๋ยที่เกษตรกรไม่ต้องไป ซื้อ นะซึ่งเป็นการเพิ่มต้นทุน นะการที่เกษตรกรได้ นำแหนแดงมาเลี้ยงเนี่ยก็เหมือนคุณมีโรงปุ๋ย เป็นของตัวเองในแปลงไรนา
เกษตรกรนะครับอย่างเช่นคุณจิราภาพิมพ์แสงนะครับก็เล่าให้ทีมงานฟังนะฮะว่าเมื่อก่อนเนี่ยยุคพ่อนะใช้เคมี
อืม
จนคุณจิราภาเข้ามาก็มาปรับพื้นที่ของตัวเองเป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนต้นแบบการทำเกษตรอินทรีย์ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ได้รับคำแนะนำจากกรมวิชาการเกษตรนี่แหละครับในเรื่องของการใช้แหนแดงก็เลยทดลองขยายพันธุ์ใช้แล้วก็ได้ผลจริงในนาข้าวได้ผลผลิตเยอะขึ้นตั้งแต่ปีแรกดีกว่าใช้สารเคมีอีกนะคุณรัชนีแถมลดต้นทุนได้กำไรมากขึ้น
ถ้าถ้าในความรู้สึกของพี่เนาะที่เราเป็นผู้ชายเนาะตั้งแต่ปีหกหนึ่งจนถึงทุกวันนี้พี่ว่าตอบโจทย์ในการทำเกษตรอินทรีย์นี่คือแหนแดงนี่คือสุดยอดของพี่แล้วณตอนนี้คือแบบไม่มี มันง่ายค่าใช้จ่ายลดต้นทุนของพี่นะเยอะมาก
เรียกว่ามันสารพัดประโยชน์จริงๆนะคะคุณกำภูใช้กับพืชใช้กับสัตว์ก็ได้แหมสนใจแล้วสิเกษตรกรที่สนใจใช้แหนแดงแทนปุ๋ยเคมีนะคะสามารถขอคำแนะนำได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกาฬสินธุ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะจดเบอร์เลยนะคะหรือว่าหยิบโทรศัพท์มาเมมเลยค่ะ
อืม ครับ อืม
หรือติดต่อสอบถามข้อมูลการใช้แหนแดงของเกษตรกรที่ Facebook Fanpage ค่ะศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลคล้องชัยพัฒนานะคะนี่ก็เข้าไปดูได้เช่นเดียวกัน
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรนะครับท่านพิเชษฐ์วิริยะพาหะนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์
ค่ะ ค่ะ
ที่ให้มีการนำเอางานวิชาการดีๆแบบนี้นะครับมาเผยแพร่ให้กับประชาชนเกษตรกรได้รับทราบเออบางทีมันยากปากคอกนะ
อืม ค่ะ ใช่คุณเองก็เหมือนกันใช้ได้เลยนะคะ
เออ เอ
อ่า
อผมจะลองไปทดลองดูนะครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เช้าชวนคุย